ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์สำหรับย่อโลกเศรษฐกิจนะคะช่วงนี้ทิ้งท้ายกันนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเด็กแห่งชาติที่สยามพารากอนโอ้โหจัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ประทับใจเหลือเกินค่ะศูนย์การค้าสยามพารากอนจัดงานสยามพารากอน
อืม
World Playground สองพันยี่สิบ The Magical Children's Day ขนกิจกรรมไฮไลท์เอาใจคุณหนูๆค่ะอาทิ Lego Kids Day สองพันยี่สิบ Bangkok Dream Destination ภายใต้คอนเซปต์กรุงเทพมหานครเมืองในฝันโดยมีไฮไลท์ผลงานสร้างสรรค์ด้วย brick เป็นแลนด์มาร์คและไอคอนท่องเที่ยวที่สำคัญในกรุงเทพมหานครอีกทั้ง Kids Covery ยังยกทัพความสนุกค่ะด้วยการเปิดตัว Nerf Rival ครั้งแรกในประเทศไทยผจญภัยไปกับสี่โซนมหาสนุกโซนรถเหล็กโซนหุ่นยนต์รวมถึงโซนการ์ตูนและโซนแฟชั่นด้วยค่ะ
น่าสนุกทั้งนั้นเลยนะครับนอกจากนั้นครับยังมีการจัดกิจกรรมปลุกจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนให้รู้จักการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากเกิดสถานการณ์ไฟป่ารุนแรงที่ออสเตรเลียผู้คนและก็สัตว์ป่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับรวมไปถึงโคอาล่าสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของออสเตรเลียด้วยนะครับ ทางสยามพารากอนจึงร่วมกับโคอาล่ามาร์ชผลิตภัณฑ์ขนมหวานที่มีรูปร่างเป็นตัวโคอาล่ามาแจกให้กับเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาแล้วก็นำรายได้ร่วมสมทบทุน Australian Koala Foundation เพื่อเป็นการช่วยเหลือโคอาล่าและก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยไฟป่าในออสเตรเลียขณะนี้ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็สัตว์ป่านะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
ขอให้จิงโจ้กับหมีปลอดภัยนะคะ
โอเคค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนในออสเตรเลียนะคะ สู้ๆนะคะ ขอให้โคอาล่ากับจิงโจ้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ไฟป่าดับไวๆแล้วก็ขอให้จิงโจ้ และหมีปลอดภัยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็กลับมาฟื้นฟูป่าให้สวยเหมือนเดิมนะคะ
ขอให้โคอาล่าปีนต้นไม้ได้เหมือนเดิมนะคะ สงสารโคอาล่ามากเลยหนูจะใช้ถุงผ้าช่วยโคอาล่าไม่ใช้ถุงพลาสติกใช้ผ้าแทนหนูจะปลูกต้นไม้เยอะๆให้มีโคอาล่าอยู่ค่ะหนูรักหมีโคอาล่าหนูชอบหมีโคอาล่าหนูอยากปลูกต้นไม้เยอะๆให้หมีโคอาล่าอยู่
เด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะคะส่งกำลังใจให้กับทางออสเตรเลียกันใหญ่เลยพักกันสักครู่ก่อนนะคะกลับมาช่วง
ครับ